เออป้อนขนมยาล่าสุด <laughs> ร้านในซิมอย่างกันในซิม
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> แล้วตัวเองชิมดูเลยอร่อยไหม เป็นไงคะ เป็นไงคะ
หวานอร่อย
เปรี้ยว
อืม
<laughs> ซูชิญี่ปุ่นค่ะ
แล้วแม่มีอะไรบ้างคะหาอยู่
ทำเองนะคะ
ฮะ
ทำเองนะคะ
<laughs> เซบอายค่ะ
ไฟย่านะคะ นี่ค่ะปรับได้ค่ะ ปรับได้นะคะ
<laughs> โชว์ไฟเหรอคะ
นี่ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
กระพริบด้วยค่ะ ดับค่ะ
ตาเบสเหรออุ้ยทำไมน่ารักแท้
นู่นของหนูเดี๋ยวนะกลับบ้านกลับบ้าน
อ่ะ โอ้เป็นคู่กัน
มีสองตัว
ใช่ค่ะ
โอ้ย เหมือนกัน
ยาที่บัตรจะเป็นผู้เล่น
ทำไมน่ารักจังอ่ะ
ยาสิเล่นตุ๊กตาหลานในวันนี้
มันสามารถปั้นได้สองอัน
อะไรนะคะ
เขาปั้นได้
แล้วของอายไปไหนอ่ะ
ปั้นเลย
อันนี้คือของอยู่ในถุงนี่ของของอายหมดเหรอ
ของอายหมดค่ะ คนเดียวนั่นแหละของนาง
อะไรนักหนาล่ะ
ของเล่นแม่
<laughs>
ดีใจว่าสั่น
อายเอ้ย
เข้าไป
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ดูดิ
ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
สองสองพันเนาะสองพันห้าไม่ตั้งใจ
ขนาดไม่ตั้งใจนะเนี่ย
เออเจ้าของร้านวิ่งมาบอก
ถ้าตั้งใจจะทำยังไงเนี่ย
เจ้าของร้านวิ่งมาบอกว่าสี่นาทีจะปิดร้านนะคะ รีบเก็บเลยค่ะ
อายเอ้ย
ไอเอ้ย
เห็นยุ้ยดีใจนึกว่าได้ทองเนาะ
อะไรนักหนาลูก
ไอเอ้ยย่าเห็นตุ๊กตาหลานเห็นของเล่นหลาน ไอเอ้ย หมดคำสิเบาไอเอ้ย
ตายตาย
มีปากกาปลอม
เออเออเออ
ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเล่นแล้วไม่ค่อยเจ็บไง
เออ หนูได้ไม่เก็บละอาย
ก็ต้องเป็นหญ้า
ไม่ใช่ ตอนนั้นตอนเด็กไงย่า
<laughs>
ตอนนี้หนูโตแล้ว
โตแล้วเหรอคะเออส
แล้วอะไรอีกเนี่ย ที่เล่นกับพ่ออีกแล้ว
เปรย์ที่เพิ่นเหล็กก็พอ
เออวันวันวันนั้นที่แม่ฝากไว้กับแม่มาร์กหนูได้เอาไปเล่นไหม
เล่นแล้ว
คืนนี้เขาจะเล่นคริสต์มาสกันไง
เอาคิดมาดเหรอ
วันที่ยี่สิบห้าคืนนี้แหละ เที่ยงคืน
แม่แม่ไม่ได้เอาชุดไอ้นั่นมาเลย
อืม
แต่ชุดไอ้ที่เขาให้ใส่ชุดเล็กน่ะเอามาอยู่
อืมอืมอืม
ที่เขาเอาไปให้อยู่ไอ้
ป้าดูมัน
ลืมมือเออ
โคราช
ป้าไปซื้อแต่ละอย่างดู
อืม
สี ซอสี
เห็นยุ้ยมารีบพายุ้ยไปยุ้ยคิดว่าไปทำอะไร
โอ้ของโอ
ไปเลยคะ
อะไร
หนูมีที่จะพาไปแล้วค่ะ ไม่ต้องปาโป่งไม่ต้องยิงปืนแล้วค่ะ
อืม
ไปมาหอบมาบัดพุ่น
เฮ้อ เฮ้อแป๊บเดียวน้องอายไปไหน
อืม อืม
นึกว่าไปกับไอ้ไอ้ไอ้ป๊าป๊า
อืม
ไม่รู้เขาว่า
เพิ่นแล่นไปบอกพ่อเพิ่นเพิ่นก็เป้าอ้อยไปเลยค่ะ
อุ้ย นึกว่าหมวกเอาบอลอีก อายเอ้ย
<laughs> นึกว่าหมวก
แม่นึกว่าหมวกนั่นน่ะ อุ้ย
นึกว่าไม่พอใส่ด้วยนะอ้วน
โอ้ย อาย
เออ
เอาบอลอย่างกับผู้ชายอีกแล้ว
อย่าไป
บอลใครคะ
เอ่อบอลอาอายค่ะ
ซื้ออย่างละสองอัน
เออ
อย่าไปถือสาย่านะคะย่าเขาเป็นคนตลก
ตอน รู้ไหม ตอนจะเอาบอกว่าของเบค
เอาอย่างละคู่ละคู่
พอซื้อมาแล้วบอกว่าของอาอาย มันกลัวมันไม่ได้อ่ะ
มันซื้อไม่ได้ผิดมันซื้อห้าอัน ไว้ป้ามารอบอื่นรอบหน้าค่อยซื้อใหม่แล้วลูกเนาะ
ค่ะ
ว่าไม่มีการประชดเกิดขึ้นค่ะอย่างเดียว
ป้าป้าป้าบอกว่า ถ้าเป็นเครื่องเรียนป้าจะซื้อให้เต็มที่หนูก็เลย
เออ ก็เต็มที่นั่นแหละก็ไม่ได้ว่าอะไร
พรุ่งนี้ก็ได้เอาทำการบ้านเลย
ซื้อมาก็ให้ทำเลย
ไม่ต้องมาหลับตาปิ๊บๆเรื่องการบ้าน
เอามาเอาเอามาไปป้าจะทำให้
ว้าย
อืม